ไปครับพี่น้อง ได้เวลาออกล่าอีกแล้ว ช่วงนี้ถ้าบ่เอาเรือลงก็บ่ได้กินนะครับพี่น้อง ปลามันบ่เข้าใกล้คนดอก เดี๋ยวนี้มันบ่ค่อยเข้าใกล้ฝั่ง ปลาต้องอยู่กลางวังอย่างเดียว เราต้องเรือลง จั่งสิได้ยิงมันครับพี่น้อง ไปครับผม ไปลุ้นนำกันครับ ว่าสิหมานบ่หมานมื้อนี้ โดนแล้วครับพี่น้อง ล่ามไว้ตั้งโดน บ่มีปลาขึ้นอีกก็เอาขึ้นมึงกันนะพี่น้อง ตัวส่ำใด ยิงปลาบ่เห็นโตนะครับพี่น้อง เห็นแต่ปากมับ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  โอ้ย ของบัว ไป โอ้ ไปทางโดนยังสู้อยู่ครับพี่น้องเอ้ย คันติดมินก็สิขาดหั่นล่ะ ปลายังสู้คนอยู่ สู้เบ็ดอยู่ โอ้ เลยปลาบัวพี่น้อง มันหางสาวอย่างเดียวมัน ไปพันอีก เห็นหางแดงๆ อยู่ ใช่ละ โอ้ มันอยู่นี่เอง ขึ้นมาพันหญ้านี่เองนะตัวปลา นวลจันทร์ ว่าได้ว่าแต่บ่โดนครับพี่น้อง ถืกหัวเนี่ยตัวนี้ก็ได้ นวลจันทร์ นวลจันทร์ เสียกบ่แล่น แต่ว่าบัดสาวมาเสียกกันเปลี่ยนทิศทางแล้วครับพี่น้อง มาไกลยังรู้จักว่าถืกปลา แต่ว่าไซส์บ่ค่อยใหญ่ครับ ไซส์โลกว่าทั้งนั้นเลย บ่ถึงสองแค่ตัวหรอกมั้งนี่ โอเคครับผม เห็นแต่คลื่นแวบแวบแวบยิงตัดหน้าพี่น้อง เข้าจมูกพอดีเลย นี่ โดน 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 คิดว่าบ่โดน โอ้ ตัวทะลุ แต้มที่ 5 แล้วครับพี่น้อง นี่ก็ไซส์เดียวกันหมดเลย แต่ตอนยิงก็ถือว่าได้เคยได้ถ่ายเบิ่งเนาะครับพี่น้อง ว่าเราโทรศัพท์บ่ล้นน้ำ ได้ศพล้วนๆ นี่ก็สี่ห้าตัวตัวนี้นะครับ ตัวนี้ได้ห้าแต้มครับพี่น้อง ปลายี่สบล้วนๆ เอ้ย ปลานวลจันทร์ล้วนๆ ขึ้นแล้วครับพี่น้อง 4 โมงครึ่งแล้ว ใส่โลครึ่งหมดแล้วเนี่ย ขอบคุณครับผมที่รับชม